สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่แม่พันธุ์ของ RIT 3904 นะคะ อันนี้ก็เราได้ทำพันธุ์เอาไว้แล้วก็เตรียมที่จะมาขยายพันธุ์นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมเทคนิคนะคะจาก ผู้ที่เขาทำมานานนะคะ แล้วเขาก็ สังเกตนะคะ ลักษณะใบลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปถามเขาตรงๆกันเลยดีกว่านะคะว่าถ้าเราจะสังเกตลักษณะใบลักษณะต้นของ 3904 อ่ะเราจะสังเกตแบบไหนนะคะ ตอนนี้แดดร้อนมากนะคะ ทุกคนอาจจะหน้าดำไปหน่อย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ จะบอกนะคะว่าต้นอวบมากนะคะล่างโคนล่างปลายเลยนะคะพันนี้นะคะ แล้วก็ใบออกลักษณะนวลแบบนี้เลยจ้ะ กิ่งไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนกิ่งไม่ค่อยมีกิ่งแตกแขนงไม่ค่อยมีนะคะ ก็หมายถึงว่าที่ไม่ค่อยมีดีตรงไหน ดีตรงที่ว่าเวลาที่เราขายต้นอ่ะ ขายต้นยางเนาะที่เราจะขายอ่ะหลายปีแล้วเราจะขายอ่ะจะทำให้เราได้ไม้เม็ดได้ยางได้ไม้ราคาดีนะคะ แล้วผลผลิตที่เขาว่าออกดีก็คือทางศูนย์วิจัยอ่ะเขาบอกว่าออกดีเป็น2เท่าตัวนะคะ 2-3 เท่าตัวของพันธุ์ปกตินะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปีหน้านะคะ ก็จะปลูกเป็นสวนอีกเหมือนกันนะคะ คือเราจะเอาปลูกเป็นสวนเลยนะคะ ทุกคน ลักษณะใบของ 3904 เป็นยังไง
ลักษณะ มันจะใบกลมหน่อยแล้วก็มนแล้วก็จะเฉียงนิดๆเฉียงแบบปลายข้างๆนิดๆนี่ตรง
เฉียงแบบไหนอ่ะ
ใบเฉียงจะเฉียงแบบนี้นี่เฉียงแบบนี้
อ๋อ
พอใบ
คือตรงนี้มันเฉียงใช่ไหม
ใช่ตรงกลางใบมันจะเฉียงโอนหน่อยนึง ใบจะ แลว่ามันหนาไม่หนาเกินแต่มันจะบางเพราะว่า มันยางจะเป็นลักษณะใบยางออกดี ออกดีแล้วก็ออกทน
มัน ออกสีอะสีใบจะลักษณะ
สีมันจะเขียวเข้มฝา600ฝา251สีเนี่ยจะเขียวเข้มฝา
แต่รู้สึกมันจะใบมันจะนวลนวลยังไงเนาะ
ใช่ใบมันจะนวลแล้วก็เขียวคือเพราะความเขียวเข้มมันถึงได้นวลนิดนิด นวลฝาตะยางไอ้251 600
แล้วลักษณะที่แบบคนที่ดูไม่เป็นเลยแล้วอยากจะให้ดูเป็นอ่ะแบบนั้นอ่ะเราจะแบบไหนที่ว่า ดูเลย แบบลักษณะเด่นเลยอ่ะจ้ะเป็นแบบไหนอ่ะ
ออกมาหยอดจะดำ นี่ ออกมาหยอดจะดำแล้ว
หยอดดำแต่อันนี้มันไม่ใช่หยอดดำของ600ใช่ไหม
ยางจะเป็นชัด ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ระวังหยอดดำอันนี้ก็อีก600ต้นดำ600ต้นดำหยอดจะเลี้ยวแต่อันนี้มันจะหลังโคนหลังปลายแบบนี้มันจะอ้วน
อ๋อ มันดำคนละอย่างเนาะ
ใช่แล้วก็ยางพะนี่จะออกมาเป็นชัดผุ่มกลมๆแต่ละชัดเนี่ยมอง
อ๋อ
ผุ่มกลมๆแต่ละชัด
พุ่ม อ๋อนี่เนาะ
ใช่เพราะว่า
พุ่มกลมๆออกมาเหมือนพุ่มไม้แบบกลมๆ
เขาเป็นยางสองยางหยอดดำนั่นใบมันจะยาวมันจะเปอะกิ่งเปอะปะ
อ่าอ่าเออใช่ใช่ใช่
กิ่งตานเนี่ยจะเปอะปะแต่นี่มันจะออกมันเป็นผุ่มๆออกเป็นผุ่มผุ่มผุ่มของมันเป็นชัดขึ้นไป
เหมือนลักษณะใบของเขามันจะหนานะ
ใช่ใบมันจะหนาแล้วก็เขียวนวลฟ้า
มันจะหนา
ยางปกติอ่ะ
อ่าแต่สังเกตดูเนี่ยมันไม่ค่อยมีกิ่งเลยนะเนี่ย
ใช่
สูงขนาดเนี่ยกิ่งจะไม่ค่อยมี
มัน จะไม่ค่อยมีกิ่งจะไม่ค่อยเกิดกิ่งเพราะความ เจริญเติบโตมันเร็วฝ่ายางปกติ
อ่า
ต้นจะใหญ่ฟ้าเติบโตจะเร็วฟ้า
อ่าที่เขาบอกว่าต้นจะสวยต้นจะสวยเวลาขายได้ไม้เม็ดก็จะสวย
มัน ใช่ เวลาขายจะได้ไม่เม็ดดีเพราะมะบะต้นมันจะตรงพอปลูกแล้วต้นจะตรงไม่ค่อยมีกิ่ง
อ่า อ่าอ่า
นี่แหละมาอัดมันก็ถ่ายมาดูให้เขาดูไปเห็นเนี้ยพูดแล้วมันก็
โอ้มันจะกลมจริงๆด้วยเนี่ย
ใช่มันจะกลม
ลักษณะมันกลมเออเพิ่งสังเกต
แล้วก็จะเข้มฟ้า
อ่า
ความเข้มของกิ่งอ่ะ
แล้ว ใช่ใช่ความเข้มของกิ่งมันจะเขียวแบบเขียว เขียวเลยแต่ว่ามีความนวลๆอ่ะ
ใช่มันจะเขียว มันจะเขียวนวลมากกว่าพวกนั้นถ้าเขียวแล้วมันจะเขียวไม่นวลแบบนี้
จ้ะลักษณะยอดของเขามันดำจริงแต่ว่าเขาไม่ได้ดำตรงก้านแต่เขาจะดำตรง ยอดอะตรงใบนะตรงเนี้ยมันจะดำนะดูลักษณะ เนี่ย ใบของเขาอะมันจะดำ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 แดงแดงๆนะคะ เนี่ย โอ้จริงๆด้วยนะคะจากสังเกตดูเขาจะเป็นพุ่มแบบพุ่มไม้ที่เราแต่งเป็นพุ่มๆอ่ะในแต่ละฉัตรนะจ๊ะก็คืออันเนี้ยเขาจะออกมา1ฉัตร2ฉัตร3ฉัตร4ฉัตรฉัตรที่4แล้วค่ะแต่ จากพันธุ์อื่นเนาะที่เคยเห็นมาเขาจะมีกิ่งเยอะจะแตกกิ่งเยอะในแต่ละฉัตรนะคะแต่อันเนี้ยพันธุ์เนี้ย RRIT 3904เนี่ยเขาจะไม่ค่อย มีแตกกิ่งเขาจะขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ฉัตรแบบดีมากสวยมากนะคะทุกคน อันเนี้ยที่เขาบอกว่าผลผลิตสูง นะคะแล้วก็ต้านทานโรคนะคะแล้วก็เขาจะมีไม้ที่สวยคือได้ไม้เม็ดนะคะคือเป็นไม้ที่ ไม่ค่อยมีกิ่งจะทำให้เป็นไม้เม็ดเวลาขายต้นอ่ะจะขายได้สวยได้ราคาประมาณนั้นเลยจ้ะ คลิปนี้ก็คือเอาบางคนถามนะคะว่า เวลาที่เราจะดูกิ่งพันยาง RIT 3904 ลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะก็อันนี้ก็
ค่ะจากผู้เชี่ยว
จากที่ เขาทำยางมาหลายปีนะคะแล้วก็ เขาได้เชี่ยวชาญนะคะ ได้อธิบายให้ฟังถึงลักษณะนะคะว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะเพราะบางคนก็ถามว่า RIT 3904 นะคะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะจะดูได้ง่ายๆเป็นยังไงนะคะก็คือใบอย่างที่เขาอธิบายมาเมื่อกี้เลยค่ะ ลักษณะหนานะคะ ก้านของเขาจะเห็นเด่นชัด แล้วก็ สีทั้งต้นทั้งใบนะคะ จะนวลนะจะนวลเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มแต่นวลนะคะ ทุกคน เวลายอดของเขาออกนะคะ เขาไม่ได้ดำแบบก้านดำหรืออะไรนะคะ ใบนะคะใบยอดของเขาใบอ่อนเนี่ยจะดำนะคะ จะดำหรือบางคนก็ว่าแดงนะคะ ก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ล่างโคนล่างปลายนะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยมีกิ่งนะคะ ถ้าเราไม่ตัดทำกิ่งจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวคลิปหน้า มีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากนะคะก็
ลำต้นมันจะเขียวเข้มกว่า 600
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เขียวเข้มฝา60เนาะ
ใช่เขียวเข้มฟ้าลำต้นอ่ะแต่เขียวเข้มใบก็เขียวเข้มฟ้า60กับ251
ใช่ใช่ดูลักษณะมันแลใบหนาดีมากนะ
ลำต้นเนี่ยมันจะเขียวเข้มฟ้า เขียวเข้มฟ้า60กับ251จะเริ่มโตเร็วอ่ะ
ต้นจะใหญ่สูงเจริญเติบโตเร็ว